สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะ ทางช่อง Nokpednam นะสิพาทุกๆคนมาแล่นเลาะเบิงถนนตามบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ ก็คือเมื่อก่อนนะถนนเส้นนี้นะเป็นทางเกวียนนะ ถ้าเว้าตามภาษาที่เฮาเข้าใจก็คือทางเกวียน เสร็จแล้วนะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาปรับปรุงให้ด้วยการเฮ็ดถนนคอนกรีตให้แล่นเนาะค่ะเนาะ มันเป็นทางไปนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง 7 ปีที่แล้วนะเพิ่นเฮ็ดเป็นคอนกรีตให้ พอมาปีนี้นะก็คือผ่านมา 6 ปีน่ะ พอมาปีนี้เพิ่นขยายไหล่ทางให้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอาเสาไฟฟ้านะมาปักไว้ให้ใช้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นทางไปไร่ไปนาของพ่อแม่พี่น้องนะ เส้นนี้นะ แต่ว่าเพิ่นกะเฮ็ดให้เฮาอยู่สะดวกสบายขึ้นเนาะ การไปไร่การไปนาก็สะดวกสบายขึ้น ก็คือสมัยซุมื้อนี้มันบ่มีเกวียนแล้วเนาะ มันเป็นทางรถยนต์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เลยปรับปรุงจากทางเกวียนเป็นทางรถยนต์ให้เนาะ คือในระยะเวลา 5-6 ปีน่ะ เริ่มจากทางเกวียนมาเป็นทางคอนกรีต แล้วก็เริ่มจากทางคอนกรีตนี่มันแคบไป เพิ่นก็เลยขยายไหล่ทางให้เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่รถนะสิได้แล่นสวนกันไปมาสะดวกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาเสาไฟมาปักให้พร้อมนะเนี่ย จากทางไปนาสู่ทางคอนกรีตเนาะค่ะเนาะ ซึ่งกะพ่อแม่พี่น้องเฮาที่อยู่บ้านนอกคอกนานี่เพิ่นก็ม่วนหลายหลาย อย่างน้อยก็ได้ใช้ถนนหนทางที่ดีขึ้นเนาะค่ะ คือมันดีขึ้นหลายแหละ เว้าง่ายๆว่ามันให้ความสะดวกสบายสำหรับพี่น้องเฮาหลายแหละ แล้วก็เพิ่นมาเริ่มขยายไหล่ทางให้นะก็เมื่อปีนี้ล่ะเนาะ เนี่ย ปีนี้นะ ปี 66 เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นอันนี้ก็คือปี 66 นี่ล่ะ เริ่มมาตั้งแต่ปี 65 แล้วเนาะค่ะ การขยายไหล่ทางน่ะ แต่ว่าเริ่มมาช่วงปลายปีล่ะ แล้วก็ขึ้นมาต้นปี 66 เนี่ย การขยายไหล่ทางนะ นับย้อนหลังจากปี 66 ไปนะ ประมาณ 7 ปีน่ะ 6 ปี 7 ปีน่ะ มันเป็นทางเกวียนอยู่เนาะ คิดเบิ่งว่าเพิ่นพัฒนาทางเกวียนมาให้เป็นทางคอนกรีต ออกจากทางคอนกรีตแล้วก็ขยายไหล่ทางให้พร้อมเอาเสาไฟมาให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเฮาเองเฮาก็ม่วนหลายแหละในการได้ไปไร่ไปนาเนาะ การไปไร่ไปนานี่เห็นบ่ พอมีถนนดีขึ้นนะ พ่อแม่พี่น้องก็เริ่มมาเฮ็ดเถียงนา เริ่มอิหยังมาเฮ็ดอยู่นาเนาะค่ะเนาะ มันเป็นทางที่แบบว่า บ่ได้คิดเนาะว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดให้ใช้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือทางที่อยู่บ้านนอกคอกนา ทางไปนาเนาะค่ะเนาะ ของบ้านนอกเนาะ ที่ว่าทางรัฐบาลเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับหน่วยงานที่เพิ่นมาเฮ็ดทางไปไฮ่ไปนาให้ดีขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ นอกจากว่าเฮ็ดให้แล้วบ่พอนะ เสาไฟฟ้ามาถึงพร้อมเด้นี่นะ เสาไฟฟ้าใหญ่พร้อมนะเนี่ย มาถึงให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ หลังจากนี้ไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาที่ไปไฮ่ไปนานี่สิได้สะดวกสบายขึ้นละ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่า สมัยซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วเนาะ เกวียนน่ะ ที่สิมาใช้ทางเกวียนเนาะ ก็คือเป็นทางรถยนต์ ทางมอเตอร์ไซค์กันแล้วเนาะ เพิ่นก็เริ่มจากทางเกวียนนั่นล่ะ เฮ็ดดีๆ ขึ้นให้เฮาใช้เนาะเนี่ย แถมมีเสาไฟมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็สะดวกสบายขึ้นละสำหรับถนนหนทางที่อยู่บ้านนอก บ้านนอกอีหลีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่แล่นอยู่เนี่ยอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะ เป็นบ้านนอกอีหลีที่ว่าหลายๆ คนบ่เคยสัมผัสแหละชีวิตบ้านนอกน่ะ แต่ว่าเฮาก็มาเที่ยวมาเลาะเล่นเบิ่งนี่ เฮาก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงถนนหนทาง บ่ได้ว่าอยู่แต่ในโตจังหวัด บ่ได้ว่าอยู่แต่ในโตอำเภอ หรือว่าบ่ได้ว่าอยู่แต่ในโตเมืองหลวงเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าทุกจังหวัด ทุกภูมิภาค ทุกอำเภอ เพิ่นมีการพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงถนนหนทางให้พ่อแม่พี่น้องใช้อย่างสะดวกสบายเนาะ แม้กระทั่งทางที่อยู่บ้านนอกคอกนาที่เห็นนี่ล่ะ ทางไปไฮ่ไปนา ทางไปเกวียนนี่ล่ะ ทางเกวียนเนาะ บ่แม่นทางไปเกวียน ซึ่งเป็นทางเกวียนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นพัฒนาให้ใช้ได้ดีปานนี้ล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับที่เพิ่นเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องใช้เนาะ บ้านนอกเพิ่นก็เริ่มพัฒนาแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ้านนอกคอกนาที่เฮาเข้าใจกันน่ะ ก็คือตอนนี้น่ะ มันเป็นทางคอนกรีตแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็คือสะดวกสบายขึ้นละ สำหรับชีวิตคนอยู่บ้านนอกคอกนาเนาะ ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถึงการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเฮาเนาะค่ะเนาะ มาปีนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เริ่มขยายไหล่ทางให้กว้างขึ้นเนาะ เพื่อที่ว่ารถน่ะสิได้แล่นสวนกันไปมาได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นถนนเมื่อก่อนน่ะเป็นคอนกรีตอยู่ แต่ว่ามันหังทางแคบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เวลารถสิแล่นสวนกันนี่ต้องจอดรอกันเนาะค่ะ ต้องหาหม่องหลบหม่องจอดให้ได้น่ะ ก็คือจอดรอกัน จอดสับหลีกนั่นเนาะค่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นเริ่มขยายไหล่ทางให้แล้วเนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาน่ะสิได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะ อันนี้น่ะก็คือยังบ่ทันได้ขยายไหล่ทางเด้อค่ะ สำหรับช่วงนี้นะ เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดต่อมาให้เรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เนี่ยเพิ่นเริ่มตัดต้นไม้ตัดหยังแล้วเพิ่นก็เริ่มสิเฮ็ดขยายไหล่ทาง ไปให้ตลอดแนวเส้นทางนั่นล่ะเนาะ นี่ล่ะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ขยายเนาะค่ะเนาะยังขยายมายังบ่ถึงอะนะแต่ว่าเสาไฟฟ้าน่ะถึงแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไหล่ทางน่ะยังขยายมายังบ่ได้ไกลถึงขนาดหม่องนี้เนาะค่ะเนาะก็คือเฮาก็ถ่ายให้เบิ่งแหละทั้งหม่องขยายแล้วแล้วก็หม่องยังบ่ได้ขยายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังบ่ทันได้ขยายเด้อค่ะ ก็ยังแคบๆอยู่แบบนี้ล่ะเดี๋ยวเพิ่นขยายไหล่ทางขึ้นให้ก็สิได้กว้างก็ สิได้สะดวกสบายขึ้นเนาะแล่นสับกันไปมาก็สิได้บ่ต้องจอดหลบกันเนาะค่ะนี่นะ เดี๋ยวแล่นไปอีกจักหน่อยก็สิเห็นหม่องเพิ่นขยายไหล่ทางเนาะค่ะก็คือสิแตกตาไปนั่นล่ะสิแปลกตาไปนั่นล่ะสำหรับหม่องขยายแล้วก็หม่องที่ยังบ่ทันได้ขยายเนาะ ซึ่งอนาคตแหละอนาคตถ้าแม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วมันก็สิง่ายขึ้นเนาะในการใช้รถใช้ถนนตามวิถีบ้านนอกคอกนาเนาะค่ะตามวิถีบ้านนอกของเฮาล่ะนี่มาฮอดหม่องนี้นะเพิ่นเริ่มขยายแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ขยายไหล่ทางให้สองฝั่งเลยนะ เพื่อที่สิได้ง่ายขึ้นเนาะค่ะในการ เดินทางสะดวกสบายขึ้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ